มึงซักซักซักด้วยกันมึงอยู่ฝั่งโน้น มึงอยู่ฝั่งโน้นซักกันนี่ว่ามันทำท้องไหม
ได้ครับพ่อ
มึงชักกูดีนะ
เมื่อคืนวันที่หกเมื่อหกเดือนที่แล้ว
ครับ
มึงอยู่ที่ไหน
คือตอนนั้นเนี่ยผมไปอยู่ที่
มึงมึงไม่ต้องอธิบายมึงตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่แบบในศาลหน้าบัลลังก์มึงตอบได้แค่มึง
ผมก็ไม่มีสิทธิ์อธิบายให้คน
มึงไม่ต้องอธิบายมึงถามพี่อ้อมดูพูดได้ไหมพูดไม่ได้มันได้แค่ใช่หรือไม่ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้ศาลอะไรนะศาลอาญา
ไม่ว่าศาลอาญาศาลชั้นไหนแหละ
และนี่ศาลอะไร
ขาไข่ฟง
มึงซักดู
เมื่อหกเดือนที่แล้ว
ใช่
ยังไม่ได้ไปไหนเลยที่ผายฟังก่อนสิ
ไม่ใช่ ก็เขาให้บอกตอบใช่กับไม่ใช่
เมื่อหกเดือนที่แล้ว
ข้างวัดสแก กูเห็นรถ เป็นปาเจโร่
มันจะลงไปไหนโน่น
ของใคร
อันนั้นรถตู้
ของใคร อ้าวไอ้เฮียนี่พาใครไป มึงพาใครไป มึงพาใครไป
ไหน หนึ่งเดือนเหรอ
ก็เขาพูดอยู่เนี่ยว่าสแกมึงพาใครไปเรื่องมึงฟังมาก่อนกูซักไอ้นี่แทนนะ
ไปทำบุญ
คุณ คุณพาใครไปข้างวัดสแก
ไปทำบุญ
แล้วคุณทำไมไม่เลี้ยงเขาวัดสแกคุณออกไปนอกวัดสแกไปทำอะไร
ฮะง่วง
อ๋อ นี่ออกจะเล่นโลดโผนข้างป่าทีนะ ไอ้นี่เดี๋ยวเอาใหญ่แล้ว
เมื่อหกเดือนที่แล้ว
ไปข้างป่าครับ
ยายของเขา
มึงขับรถ ไป หลังวัดหลวงปู่ดูใช่หรือไม่
ใช่
ชัดแล้วชัดแล้วเริ่มมาแล้ว
วัดหลวงปู่ดูวัดหลวงปู่ดู
หลังข้างหลังนั้นมันมีอะไรครับพ่อ
บ้าน บ้านนางเอก
อ๋อ บ้านนางเอก
มึงเดินทางออกจากบ้าน มึงมาแวะเซเว่น ใช่ไหม
ใช่
มึงโทรศัพท์ไปบอกกูว่า ไม่กล้าซื้อถุงยางเพราะมันอยู่หน้าเคาน์เตอร์
มันเป็นอะไรกับเรื่องถุงยางเนี่ยผมถามว่าตอนนี้
เออแต่พ่อเนี่ยเป็นเป็นอะไรกับเรื่อง
พูด พูดตลอด
แต่คุณ
พี่นายนี่พูดตลอด
เรื่องถุงยาง
เออเขาบอกเขาบอกเขาเขาอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริง
ไอ้ ไอ้ร้านสะดวกซื้ออ่ะ
ครับพ่อ
มึงเคยเห็นถุงยางก็ไปขายแอบไหม มันตั้งไว้ข้างหน้าตลอดมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเอาไปแอบแอบหน่อยก็ไม่ได้กูจะเลือกว่าไซส์เบอร์ไหนกูตาไม่ก็เห็นด้วย
วาง ถูกต้อง
ไอ้ห่าวันนั้นกูเลือกเบอร์สี่เก้า ชิบหายเลย
แล้วคิดดูดิ เอกชัยศรีวิชัยไปไปยืนเรื่องถุงยาง
จริงๆมันอยู่ติดกระถางพ่อสามารถหยิบมาพร้อมกันได้นะ
กับอะไร
ถ่าน พ่อถุงยางอยู่ข้างล่างถ่านก็แขวนข้างบน
กูก็เลยเนี่ยใครดูไลฟ์สดจะฝากผู้บริหารร้านสะดวกซื้อหน่อยเอาถุงยางไปแอบไว้ข้างหลังหน่อย มาตั้งไว้ข้างหน้าอย่ามาพูดเล่น
หลังจากที่คุณโทรหาเขาแล้ว
อืม
ครับ
คุณมาหาผมที่บ้าน
โอ้ยไป
คุณมาเอาถุงยางมหัศจรรย์ผมไปใช่ไหม
เป็นยังไงลูกถุงยางมหัศจรรย์
มันเป็นถุงยางทรมานตนครับ มันรู้ ผมเคยให้มันดู นี่ไอ้สัตว์ต้องเจอกูมือถือเข้าเส้น
ไอ้แน็กไอ้น้องไอ้ไอ้เล็ก มึงบอกมา
เออ
ฮะ
อะไรนะครับ
อ๋อโหนกระแส เฮ้ยกูไม่ไปใครไปก็ไปเถอะ รายการนี้ใครไปก็ไปเถอะกูไม่ไป
พ่อไม่คิดจะไปออกเหรอ
ฮะ
ไม่ไปออกซะหน่อยเหรอ
กูออกได้งานอื่นแต่ถ้ากูไปให้หนุ่มซักกูตายอยู่ที่บ้านเลย
แต่คิดว่าไปไม่ชนะอย่าไป
กูคิดว่านะเอาจริงๆมึงให้ทะเลาะกันเนี่ยเดี๋ยวได้ออกแน่โหนกระแส
ครับพ่อ
ไม่เอาลูกไม่เอา